สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้เตรียมตัวเดินทางนะครับ สวัสดีครับ ไป ตลาดนัดคลองถมครับอำเภอบ้านดุงนะครับ จังหวัดอุดรธานี เอ้า มีใครแอบอยู่ในรถ อันนี้ไอคิวจะไปด้วย แต่พี่ไอทีจะไปบ้านยาย ยายได้อะไรไปฝากพี่อุ๋งอิงนะ อึ่งอ่างเหรอ ฮะ จะไปด้วยกี่วันลูก ไอคิว <laughs>
ได้ยังจะทำ
ได้แล้วเอาไปใส่รถแล้ว เมน
อายุก็เห็นแม่
บักหลายนึงไม่เอามา
ไม่เห็นเหรอ อืมที่ว่าถามทำนี่แหละ
ฝากพี่น้องนะครับ กับภาพยนตร์คายอ้อ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ โอ้ ตอนนี้แม่เพื่อนมีเสือหลาย พี่น้องสนใจไปซื้อไปแจกไปแถม นะครับ ได้เลยนะครับ เสื้อลายสงกรานต์เสื้อสีพื้นเสื้องานบุญงานบวช ครับ โทรหาแม่เพื่อนได้เลยครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง สี่ เก้า สาม หก ห้า มันสิไปแล้วได้บาทนี่
เอา ได้เวลาเดินทางแล้ว
ครับออโต้ อันนี้เห็นยัง
เอาเดินทางตลอดปลอดภัยให้สู้ให้มัน อันนี้เอา เทปขาไปให้สร้างสกรีนผู้ใดสนใจติดต่อได้เลยเด้อจ้า
โทรหาแม่เพื่อนเลยครับ
เสีย เอฟ ซี ก็สั่งมาหลายๆด้วยไปขายน้ำ
อ่า
เอฟ ซี นี่แหละเสียมื้อนี้เสียครอบคลุมสองร้อยตัวจ้ามื้อนี้
อืม ตัวละพอร้อยป่ะเนี่ย
โอ้ สกรีนให้พร้อมตัวละ สี่สิบห้าบาท
โอ้
ถ้าค่าสีตัวละสามสิบสิบหกบาท
อ่า
สกรีนพร้อมคอกลมเนี่ยค่าสีให้สามสิบหกบาท ถ้าเลือกสีแบบนี้ก็ สี่สิบ
เอา
ยี่สิบยี่สิบห้าบาท
มีหลายราคาค่อยโทรมาคุย
มีหลายราคามีมีหลายหลายหลายอย่าง
นะครับ
เดี๋ยวนี้
นี่ก็ได้เสียอุ๋งอิง
เออไอที่มายังเออ
มาฝาก
มันบ่มีไส้มันเบิดไส้ก่อนก็เลยได้พู
ย่า
อันนี้
ละตู
นี่เสียสงกรานต์เป็นแขนยาวไอ้แขนสั้นนี่แขนยาวตัวนี้
เนี่ย อันนี้แขนยาวแต่นี่น่ะแขนสั้น
อันนี้ อันนี้มี เอฟ ซี ถามมาอยู่บ้านแม่บ่ได้เฮ็ดต้องสั่งกับ ต้องสั่งกับสั่งกับเพจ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 
อ่า
ในตลาดของ
แม่หน่อยเนาะ
อ่า
เดียวกัน เนี่ยเลยมาอย่างละตูมันมีแต่ไส้
อ่า
L
อันนี้อัน
เลยบ่ได้
อันนี้อีกเอว
อันนี้เป็นเป็นเสื้อลิขสิทธิ์ของอุ๋งอิงอันบ้านแม่บ่ได้เฮ็ดแบบนี้
แมน
แม่เฮ็ดแต่แบบนี้แล้วสกรีนซื้อร้านซื้อหยัง
อืมเป็นเสื้อราคาถูกเสื้อแจกเสื้อแถมเสื้อ
เสื้อละ แต่แต่ผ้าดีผ้าดีคือกันแต่ว่าหัก
อ่า
ค่าสีให้สกรีนพร้อมเนี่ยสามสิบหกบาท
อ่า
สามสิบแปดบาทส่งให้พร้อม แขนยาวจังสิ
ไปมันไปเลยได้ป่ะนี่
ไปให้โชคให้มานเดินทางตลอดปลอดภัยเด้
สาธุ ครับ
อโชคให้มาน ร่ำรวยเฮงๆรวยๆ
เอาไปต่อทะเบียนรถให้
ไป ได้อึ่งไปฝากอุ๋งอิ๋งกำลังไปเบิ้งอึ่งเนี่ย
ย้ายได้บ่ย้ายได้บ่
ได้
นั่นแหละย้ายละได้
แม่ก็ได้บักม่วงไปเด้อฝากไป
แม่ได้มะม่วง ไปฝากอุ๋งอิ๋ง พ่อไปต่อทะเบียนรถมา
โทรแล้วนะเอาติดแน่แล้วเราเราประกันก็นึงพ่อพ่อไทยกับทางไม่นานละ
ครับ
ประกันตอนนึง ถ้าตีต่อแล้วเอาติดแน่เราก็ไอ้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 ติ๊กเกอร์ไอ้โทรประกันตอนนึงเนี่ยวางอยู่น่ะ
ครับ
เอาเปลี่ยนเลย
ไปนู้นไปก่อน นี่ครับ
ไปดูทางปลอดภัย
เราอัน
ไป เขาไปเบิ้ง อึ่งอ่างกัน ครับเดินทางประมาณสี่ชั่วโมง ครับไปฮอดพูดกับอีกคำพอดีพี่น้องครับ เดี๋ยวเดินทางไปบ้านยายออกเดินทางแล้วนะครับตอนนี้กำลังจะไปไหนลูก
บ้านยายครับ
ไปเอาอะไร
ไปอยู่บ้านยายครับ
ไอทีไปอยู่บ้านยาย
ไปอยู่บ้านยายเหมือนกัน
เอา
เอาไหนใครว่าจะไปด้วย
ไหนบอกว่าจะไปด้วย
เปลี่ยนใจแล้วเหรอ
ไหนบอกว่าจะไปด้วยโกหกแม่อีกแล้ว
มาแล้งนะครับจะเลย เปิดพิสดารนะครับ ขอโทษขออภัยผู้ว่ากินเนาะอึ่งแต่ว่าขั้นผู้ใดได้กินแล้วก็อีกไหนรู้รสชาติมันว่ามันเป็นยังไง นะครับแล้วเบื้องโตก็เป็นจานเอ้ยอย่าเยงแต่ว่ากินได้กินไข่อึ่งเดี๋ยววาย
ปีนี้เป็นคือยังมันอืดๆนี่แหละมันคือเพิ่นคนเพิ่นบ่ค่อยได้
ว่ามัน โอ้ยฝนมันไม่ได้ชุกฝนยังไม่ชุก จะได้กินอึ่งอึ่งแรกของปีนะครับ เพราะว่าเมื่อนั้นไปก็ย่างไปไปต้มมันก็บ่ค่อย รสชาติมันคืออึ่งสดเนาะ พออีกแล้วมักพุ่นแล้ว
น้องเรือบ่น้ำ
ต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อน พี่น้องบ้านดุงเมืองครับอุดรธานี เจอกันนะครับใหม่กำลังใจกันหลายๆครับ
โอ้ยคนหลายเด้ออุดรน่ะ
เนาะ
หลายตลอด
โอ้แต่ว่าอยู่ใส่ก็คือผู้สาวหลายๆนะ น้องฮัน เออ ผู้สาวหลายนี่เอาไว้ถ่ายคอนเทนต์ลูกพ่อรักครอบครัว เข้าใจไหม เออถ่ายคอนเทนต์เพื่อจะได้เงิน
อืมโอเค ไม่เชื่อ
มาเลี้ยงลูก
เชื่อไหม
เอาโอนของแม่มา
อะไรพ่อโอนไปหมดแล้วพ่อไม่มีเงินในบัญชีสักบาทแล้ว
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
พ่อไปทำคอนเทนต์เพื่อจะได้เงินมาเลี้ยงลูกไงลูก ลูกต้องเข้าใจนะ ทุกอย่างที่ลูกเห็นมันคือคอนเทนต์เข้าใจไหม
ไม่เห็นที่พ่อไม่ตรงตามปก
อะไรไม่ตรงตามปกพ่อไม่ตรงปกเหรอ
เอาเดี๋ยวก็ถึงบ้านย้ายแล้วครับ กันที่ทางถึงบ้านท่าแก่
มีแต่บ้านไม้
ถึงบ้านยายแล้ว ใครบอกพ่อ ดื้ออึ่งย่าง
พวกแม่ว่าอยากเอาไปต้ม
สุดยอดเลย
นั่นจ้างเที่ยหลานมาเอามา
ป๊าดไข่เต็มท้องพอรอเลยเนาะ
โอ้ได้ได้สี่โล
ครับ
ไข่อยู่ได้ล่ะ
อึ่งอ่างอึ่งอ่าง
เดี๋ยวเอาลงก่อนเอาไปพริกแห้งเอาพริกแห้งใส่เด้อมันยังแซ่บ
ป๊าดยาย เตรียมเคียงแกงไว้ให้พร้อมอย่างดี
ใส่พริกแห้งมันยังแซ่บ
ในพ่ออีกแกงมาแล้ง
มาเอา ไปเอกต้มให้กิน
เปลี่ยนใจเราอยู่บ้านย้ายว่าซั่น
แต่งผ้ามาอย่างดีด้วยไว้ไปน้ำด้วยนั่น
ไม่ไปหรอก
แต่ละตัวอึ่งโอ้เนี่ย
น่ะ
ว้าว
เดี๋ยวอย่างใส่ไปเอาถังเดี๋ยวหา
ได้ถังแล้วเอาถังสี
ถังสี ถังสีอยู่ เดี๋ยวแม่ไปเบิ่งถังสีก่อน พ่อว่าอันซุ้มนั่นน่ะมันบ่ไข่พ่อคัดออกไปไปต้มมันกับไข่อยู่กันน่ะน่ะ
ครับ
ลงมากินโลด ว่าจะไง
อืมจำนี่แหละกำลังพลอย เสียพาลูกได้เอาลงเนี่ย
ต้องถามผม ว่าไม่สิไป
กินแล้ว เกียงผักอีหุ่ม <laughs> ต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อน
ว่ามันตัวน้อยย่างย่างตัว
ใครใครคือกันมาติ
ถังมันสะอาดอยู่ดอก
นี่ครับโรงงานบ้าน พ่อตาแม่ยาย นะครับนี่ เฮ็ดคือกันนะครับอยู่บ้านเป็นอาชีพเริ่มต้นจากที่นี่นะครับอยู่คุณกับพึ่ง ไปเฮ็ดตาม ครับต้นตำรับ คืออยู่ที่นี่นะครับ สวัสดีครับ เอามือ นี่ยิไปเรียนอยู่อุดรกำลังยีไปนี่
โอ้ยอยู่ใกล้บ้าน
ครับ บ่ใกล้แล้วบ้านดุงพุ่นล่ะ <laughs> เกือบสามร้อยโลพุ่นแล้ว
เดี๋ยวเราเดินทางไกลนี่
ครับ มาเอาอึ่งไปให้อุ๋งอิ๋ง ย่านไหนเพิ่นมักกินจังหยังนี่ แม่น โอ้อันนี้มีแต่สาวๆเลยพี่น้องครับพี่ นี่อันนี้อันนี้สาวก็มูนี่
เนี่ยสาวกมูลน่ะอย่าลูบหน้ากันเด้อ
<laughs>
แม่ยังไม่อยากเข้ากล้อง
ห่วยบ่ให้เสียตังค์หรอกให้เขาซื้อๆเออ นี่ครับสกินรถอยู่บ้าน <laughs>
ไม่เห็นที่เท่าอยู่เลย
เห็นบ่
เห็น
เห็นอยู่ในใสเห็นในตู้เย็นบ่
ติ๊กตอก
เบอร์
ติ๊กตอกคุณน่ะเห็นอยู่
แม่นบ่
นายใหญ่จังยังเนี่ย
เล่นฮอต TikTok คนนี้เนี่ย
แม่นเล่น
ป้าดเล่นฮอต TikTok ซั่นว่า เอ้
หลอดไทยเอาเขาอ่ะ
ย นี่ท้องขัน
หลอดไทยเอาแม่
ไปผมจะไปก้อนดอกบัดนี้
ครับครับ
ครับเดินทางแล้วครับ ครับ
ลำลำรวยรวยแล้วมาซื้อเหล้าแม่กินได้เด้อ
เอาคือว่าดีแท้เอ้ยไม่จอย เอ้ยสวัสดีครับ ไปแล้วบัดนี้ ครับ สาธุครับ ถ้าเป็นลูกเคย ใหม่ๆกับว่าเฮ็ดน้ำเพิ่นอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับ มาอยู่บ้านโนนโพไปส่ง เสียหลายจังหวัดนะครับ เอาโอเคครับ ขออนุญาตเดินทางนะครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ